เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะมีตัวอย่างอยู่ 2 อย่างนะครับ เป็นการส่งเวลาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ข้อความที่ส่งก็คือข้อความนี้นะครับ ผมจะส่งไปอีเมลนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราเลือกชื่อเรื่องนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้นะครับ ผมก็จะกดส่งเลยนะครับ ส่งอีเมลสำเร็จนะครับ ก็ที่อีเมลปลายทางก็จะมีการส่งเมลมาหานะครับ แบบนี้นะครับ ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างโฟลเดอร์ใหม่กันก่อนนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ 43 แล้วนะครับ เลือกเนื้อหาส่งเมลอัตโนมัตินะครับ ก็ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ขอให้จำได้นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างสคริปต์กันก่อนแล้วค่อยไปสร้างส่วนอื่นๆตามนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสคริปต์นี้สร้างที่บัญชีไหนนะครับ ก็จะถูกส่งจากบัญชีนั้นนะครับ ผมจะใช้บัญชีของดินนิไซต์นี้เลยนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเพิ่มเติม จากนั้นเลือกสคริปต์ของ Google App นะครับ กดสร้างสคริปต์ โครงการที่ไม่มีชื่อเปลี่ยนชื่อนะครับ เลือกเนื้อหาส่งเมลนะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ โค้ด JS นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันมาให้นะครับ ก็ลบทิ้งไปนะครับ จากนั้นก็วางโค้ดนี้ลงไปนะครับ เมื่อเราวางโค้ดลงไปแล้ว เราจะเปลี่ยนกันอยู่ 2 ที่นะครับ ก็คือประมาณบรรทัดที่ 8 แล้วก็บรรทัดที่ 48 นะครับ x 4 ตัวนะครับ x 4 ตัวนี้คืออะไรนะครับ ก็คือเป็น ID ของ Google Sheet นะครับ ก็ที่โฟลเดอร์เดิมนะครับ ผมก็จะมาสร้าง Google Sheet เป็น Database 1 ตัวนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็เลือก Google Sheet Spreadsheet ที่ไม่มีชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Data Send Mail นะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้ Google Sheet มาแล้วนะครับ ก็ทำการคัดลอก ID Sheet นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อยู่ถัดจาก d slash ไปก่อนถึง slash edit นะครับ Ctrl C เสร็จแล้วก็มันประมาณบรรทัดที่ 8 นะครับ xxx นะครับ แนะนำให้ลบทิ้งให้หมดนะครับ จะได้รู้ว่าเราลบหมดหรือเปล่านะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 48 นะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรทัดที่ 8 จะมีชีต1อยู่นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 48 จะมีชีต2อยู่นะครับ เราต้องไปสร้างอีกแผ่นงานหนึ่งนะครับ เป็นชีต2นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเซฟนะครับ ต่อไปไปตามหาฟังก์ชัน doGet นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีการเรียกใช้ HTML ที่ชื่อว่า index นะครับ ขอคัดลอกไปเลยนะครับ จะได้เหมือนกัน จากนั้นมากดที่เพิ่มไฟล์ครับ แล้วก็เลือกเป็น HTML Ctrl V ลงไปเลยนะครับ แล้วก็กด Enter ครับ ชื่อต้องเหมือนกันนะครับ HTML มีไฟล์อยู่ลบทิ้งไปนะครับ จากนั้นก็วางโค้ดนี้ลงไปนะครับ ไฟล์ index html เมื่อเราวางไปแล้วก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ นอกจากไปเปลี่ยนคำที่ใช้แสดงนะครับ ก็กดบันทึก1ครั้งครับ ทีนี้เรากลับมาดูนะครับ Google Sheet ของเรานะครับชีต2นี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าข้อมูลจะถูกบันทึกมาที่ชีต2นะครับ เรามาทำชีต1นะครับ ชีต1นะครับ คอลัมน์ A กับคอลัมน์ B นะครับ คอลัมน์ A จะเป็นชื่อที่เราต้องการจะส่งไปนะครับ ส่วนคอลัมน์ B จะเป็นรายละเอียดที่แนบในการส่งนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมจะมีตัวอย่างอยู่ 2 อย่างนะครับเป็นการส่งเวลาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ข้อความที่ส่งก็คือข้อความนี้นะครับ แล้วก็หัวข้อยืนยันการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็รายละเอียดการส่งเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ข้อความมัน enter ลงมานะครับ ถ้าปกติแล้วเรากด enter ที่คีย์บอร์ดนะครับ มันจะขึ้นมาบรรทัดใหม่นะครับ ถ้าอยากให้มันกด enter ลงมานะครับ เราก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ มันก็จะมาอยู่ข้างล่างนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ชีต1กำหนดแล้วนะครับ ชีต2ก็ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้เราก็จะนำโค้ดไปใช้งานเหมือนเดิมนะครับ การทำให้ใช้งานได้ครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ เลือกเป็น web app นะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงเป็นทุกคนครับ เปลี่ยนแค่นี้พอนะครับ แล้วก็กดที่การทำให้ใช้งานได้ ก็อันดับแรกก็ต้องให้สิทธิ์เข้าถึงก่อนนะครับ เลือกอีเมล เลือกไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เลือกยอมรับ ก็จะได้ลิงก์ exec มา ผมจะทดสอบกับลิงก์จริงเลยนะครับ ไม่แก้ไขแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ อีเมลนะครับ ผมจะส่งไปนะครับ ผมจะส่งไปอีเมลนี้แล้วกันนะครับ ชื่อเรื่องนะครับ เมื่อเรากดชื่อเรื่องก็จะมีขึ้นมาให้เลือก 2 อันนะครับ ก็คือ ในคลิปหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ 2 อัน ถ้าเราเลือกชื่อเรื่องนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้นะครับ อย่างนี้นะครับ พิมพ์เพิ่มเติมได้นะครับ หรือถ้าเราเลือก อีกหัวข้อหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็สามารถแนบไฟล์แล้วก็รูปภาพได้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะไม่แนบไฟล์นะครับ ผมก็จะกดส่งเลยนะครับ ส่งอีเมลสำเร็จนะครับ ก็ที่อีเมลปลายทางก็จะมีการส่งเมลมาหานะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งอีกสักครั้งหนึ่งที่เมลเดิมนะครับ เรื่องนะครับ แล้วผมจะลองแนบไฟล์ไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะกดส่งอีเมลนะครับ ไฟล์สามารถแนบได้ทั้งรูปภาพแล้วก็ PDF นะครับ ส่งอีเมลสำเร็จนะครับ ก็จะมีอีเมลมาอีกฉบับหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่ เรื่องนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดคือดังนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์ที่แนบมานะครับ เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดโค้ดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางโค้ดเอาไว้ที่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับ ขอบคุณสมาชิกสภากาแฟทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ